สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วช่วงนี้มารัวๆมากเลยเนื่องจากว่าของกิจกรรม One Punch Man กับ Free Fire เนี่ยมากันรัวๆนะครับก็เตรียมเงินกันไว้เยอะๆหน่อยแต่ว่าของมันจะค่อนข้างไม่แพงมากแล้วก็จะมีการันตีกับทุกอย่างนะครับ เนื่องจากว่า มันขายได้จำกัดเวลามากๆนะครับเราอยากให้ทุกคนได้ของในราคาที่ไม่แพงเกินไปวันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับวันนี้จะมีตัวของที่ทุกคนน่าจะอยากได้ มีสองอย่างด้วยกันในกิจกรรมนี้นะอันแรกก็คือตัวกระเป๋าสะพาย สมาคมสัตว์ประหลาดนี่คือเลเวลหนึ่งนะครับอันนี้เลเวลสอง และอันนี้เลเวลสาม และอีกอันหนึ่งที่ทุกคนน่าจะอยากได้กันมากพี่ยังอยากได้เลยก็คือชุดนอนไซตามะนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าทรงผมและรองเท้าไปใส่แยกได้เราจะได้เห็นคนหัวโล้นเดินกันเต็มคนเท้าเปล่าเดินกันเต็มแน่นอนนะครับอันนี้จะมายังไงอันนี้จะมาอยู่ในกาชานะครับเป็นกาชาที่ น่าจะเคยเล่นไปแล้วแหละมันจะมีโอกาสออกโทเค็นแล้วเราก็สามารถสะสมโทเค็นไปแลกได้ด้วยหรือว่าถ้าเกิดเราดวงดีเนี่ยชุดนอนกับตัวกระเป๋าก็จะออกได้เลยโดยที่ไม่ต้องเก็บโทเค็นไปแลกก็ได้กาชาอันนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดยาวไปจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์สิบแปดมกราคมถึงห้ากุมภาพันธ์นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัว ชุดนอนนี้และกระเป๋าเมื่อกี้เนี่ย จะไม่กลับมาขายแล้วนะครับหลังวันที่หลังจบกิจกรรมนี้กิจกรรมนี้มันจบวันที่ห้ากุมภาพันธ์ใช่ไหมหลังจบห้ากุมภาพันธ์คือพวกนี้ไม่นำกลับมาขายแล้วนะครับยกเว้นสองอย่างที่นำกลับมาขายได้ในอนาคตก็คือเท้าเปล่ากับหัวโล้น เสื้อกางเกงไม่มีแล้วก็กระเป๋าอันเมื่อกี้ก็ไม่มีแล้วเป็นของแรทันทีหลังวันที่ห้ากุมภาพันธ์ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปจัดกันได้นะเดี๋ยวจะพลาดของแรไปหาว่าพี่ไม่บอกอีกนะครับ เข้าใจตรงกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย